สวัสดีครับวันนี้ จะมาแนะนำการวิธีการนอน tent หน้าร้อนให้นอนสบายนะครับ ด้วยการใช้นี่เลย แอร์เคลื่อนที่ อันดับแรกนะครับ เราต้องเช็ค ลานกาง tent ก่อนว่า เขาสามารถ ให้ใช้แอร์ได้ไหม แล้วแอร์ที่เราใช้เนี่ย เอ่อ บี ที ยู มันเยอะเกินหรือ บี ที ยู มันเยอะเกินหรือเปล่านะครับ แล้วก็ วิธีจะทำให้แอร์ที่ วิธีจะทำให้แอร์มันเย็นนะ เราควรทำเป็นแบบสองท่อสองท่อทำยังไงมาดู อย่างเช่นแอร์ตัวเนี้ย มันจะมีท่อออกตรงนี้ที่เดียวใช่ไหมเป็นท่อระบายอากาศร้อนเนี่ย ท่อดูดระบายอากาศออก เรา ต้องทำเป็นท่อดูดอากาศจากภายนอกอะเข้ามา ตรงเนี้ยคือแอร์แต่รุ่นไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นหน้าตาแอร์ที่มันหน้าตาลักษณะประมาณนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันเป็นท่อตรงเนี้ยแผงตรงเนี้ยมันจะดูดอากาศเข้าไปแล้วก็พ่นออกตรงนี้ ส่วนส่วนอากาศที่มันเอามาทำความเย็นคือมันจะดูดเข้าตรงนี้แล้วมาออกข้างหน้า อ่ามันจะต่างกันนะ สิ่งที่เราควรจะทำคือเราต้องต่อท่ออันนี้ ออกมาให้เขาดูดดูดอากาศจากภายนอก ปึ๊บเข้ามา เอ่อระบายความร้อนในตัวคอยคอยร้อนเนี่ยแล้วเขาก็จะดูดอากาศเนี่ยออกไปถ้าเราไม่ต่อท่อท่อตัวเนี้ยเขาก็จะดูดอากาศจากจากภายในห้องหรือภายใน tent เราเนี่ย แล้วก็เป่าออกไปมันทำให้อากาศ ไม่เย็นสักที อ่า ประมาณนี้ แล้วเราก็ต่อท่อออกรอบนอก tent แบบนี้ ให้ตัวเนี้ย เอาไว้ตรงไหนก็ได้ปลายท่อนะเอาไว้ตรงไหนก็ได้ เพราะว่ามันเป็นท่อดูดเฉยๆไม่ใช่ท่อเป่านะ ส่วน อันเนี้ยควรหันออกไปตรงที่ที่ไม่มีคน มันจะเป็นท่อเป่าอากาศร้อน และอีกอย่างที่สำคัญ เลยนะครับของแอร์เคลื่อนที่คือท่อน้ำทิ้ง เราควรมีสาย คือปกติแอร์ของแอร์เคลื่อนที่เขาจะไม่มี ท่อน้ำทิ้งมาให้นะเราก็ซื้อ มาแล้วก็ต่อด้านหลังให้มัน ระบายน้ำ ไปแบบนี้ เรียบร้อย แล้วก็ปลั๊กไฟเนี่ยควรจะแยกต่างหาก จากปลั๊กที่แบบจากของลานใช่ไหมปลั๊กของลานเขาจะมีปลั๊กให้เราใช้ปลั๊กไฟตัวเดียวแยกต่างหากสายไฟใช้เบอร์ใหญ่หน่อยนะอันนี้มันเป็นเบอร์ เดี๋ยวกันแป๊บนึงหาไม่เจอ น่าจะ สองจุดห้า อืม ก็ใช้ที่มันใหญ่หน่อยแล้วกัน ใช้ที่มันแบบมีมีมาตรฐานหน่อย เพราะว่าแอร์มันกินกระแสมากเวลามันทำงาน แล้วเราก็เปิดได้เลย สำหรับ tent อีกแบบหนึ่งสำหรับอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ tent ที่มีซิปทางเดียว แบบนี้อย่างโคแมนตัวนี้คือมีซิปทางเดียวตรงเนี้ย เนี่ยซิปมันจะอยู่เนี่ยเห็นไหมรูดปิดไม่ได้ อ่า ให้ลองไปหาซื้อหัวซิปแบบนี้มา มันจะเป็นหัวซิปแบบนี้ มันสามารถแกะออกมาได้ เห็นไหม หัวซิปแบบนี้ แล้วก็เอามาใส่ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยแข็งแรง
ก็ประมาณนี้แล้วกัน
สำหรับ การใช้แอร์เคลื่อนที่ เวลาหน้าร้อนหรือเวลาไปกาง tent ก็ แค่นี้ก็เย็นสบายแล้ว อย่าลืมปิด เอ่อตามมุ้งตามอะไรเงี้ย แล้วก็อีกเอออีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าคนที่ไม่ได้ทำสองท่อเนี่ย เวลาใช้แอร์ tent มันจะฟีบ เพราะว่าแอร์มันดูดอากาศภายใน tent ออกไปทำให้ tent มันจะแบบมันจะฟีบฟีบอย่างเงี้ย มันจะไปดึงโครง tent ระวังมันจะหักเอานะ ก็แนะนำว่าทำเป็นสองท่อดีกว่า อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคน ใช้แอร์นะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย